สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยครับผม โอ้โห ทุกคนอยู่ๆวันนี้ก็เสียงหายนิดหน่อยนะ โอเคครับผมกลับมากลับมากับการรีวิว สี่ วันรวด ห้า วันรวดนะครับผม อาร์ วี แบบเดือนนี้เขาฉลองตรุษจีน ใครได้แตะเอียใครได้อั่งเปา ใครได้โบนัสมันมันมันรอดยากจริงๆนะ โอเค วันนี้กลับมากับการรีวิวสกินตัวสุดท้ายของ Elemental Sentinel นะครับผมเซตนี้นะ ตัวสุดท้ายปิดท้ายด้วย Support Doria นะครับผม ตัวมันชื่ออะไร X Hall X E s h o E s h o นะครับผมไม่รู้อ่านยังไง ใครรู้บอกด้วยนะครับ ราคาเหมือนเดิมเลยคือ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ขาย หกร้อยเก้าสิบ ไม่ขาย สี่ร้อยเก้าสิบ และก็ถามกันมาเยอะเหลือเกินว่าพี่พี่บัตรรถมันอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแต่ว่า ตอนเนี้ยบัตรรถพี่ไม่พี่ไม่มีให้เองดูแบบตัวเป็นๆแล้ว แต่ว่าเองไปดูตรงคลิป สุ่มโอเมนนะโอเมน Elemental Sentinel อันเนี้ยจะมีนะ มันอยู่ตรงนี้เลยตรงร้านค้าแล้วก็หาไอเทม เองจะเจอเหมือนกับถุงถุงยาจีนอะไรสักอย่างหนึ่งพอกดปุ๊บมันจะมีกล่องกล่องกล่องคูปอง limited กับ อีกสี่ใบรถนึกออกปะเออ หาให้เจอหาให้เจอ หวังว่าจะเจอนะ อยู่ตรงนี้ ราคาคือห้าสิบคูปอง แล้วก็มีโอกาสเปิด อย่าลืมไปเปิดไอตัวแพ็คคูปอง limited ด้วยนะ มันก็จะได้คืนห้าสิบแหละเป็นอย่างน้อยนะครับผม เออ มันคือเหมือนฟรีแหละ คือสรุปเลยสกินละสี่ร้อยเก้าสิบ สี่สกินก็ สองพันนะกลมๆตีกลมๆนะ ปุ่มป้ายอีกสักนิดหน่อยอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทประมาณนี้ เหมาสี่สกินนะ สองพันสองร้อยสามสิบ คูปอง แต่ว่าถ้ามาเติมก่อนวันที่ สิบเก้า คือเติมภายใน สอง วันเนี้ย จะได้โบนัสโบเติมปองนะ เออ แล้วก็ไหว ถ้าไหวจริงๆ แนะนำว่าเติม สามพันสามร้อยหกสิบ พูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงว่า ไอ้โบนัสคูปองมันบอกไหมว่าหมดกี่โมงอ่ะ นะ แล้วก็มีไอ้กิจกรรมอั่งเปานี้ด้วยนะ อย่าลืมมาเติมนะครับผม เติมแล้วได้อีกหนึ่งร้อยอีกนะ โอ้โห หายากนะ อยู่ตรงมงกุฎ แล้วก็เติมคูปองรับไอเทมฟรี เนี่ย มันไม่มีบอกอะไรนะ ผมไม่รู้นะว่าหมดพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมง หรือหมดพรุ่งนี้เที่ยงคืนนะ ให้ดีวันนี้ต้องรีบแล้วนะ เออ มัน มันของฟรีอ่ะ มัน มันไม่ใช่ของฟรี มันเป็นของที่เราต้องจ่ายในอนาคตอยู่แล้ว นึกออกปะ จ่ายวันนี้มัน return เลยแบบ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นึกออกไหม เออ พูดแบบ อันนี้คือแบบแนะนำเลยนะ สำหรับใครจะเติมอยู่แล้วอ่ะ เออ แต่ไม่มีตังค์ก็อีกเรื่องนึงนะ โอเค วันนี้สกินสุดท้ายดอเรียนะ กินผมไปทั้งหมด สาม ครั้งแล้วนะครับผม ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ คูปองแล้วนะ สำหรับกล่องสุ่มวันนี้ จะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาให้กอฟอไหมสิบกล่อง rate เหมือนเดิม ศูนย์จุดห้าห้า สกินปุ่มสามท่าเต้นหกนะครับผมแล้วก็น่าจะหมดเขตผมเข้าใจว่าวันที่สิบห้านะในการขายนะครับผมเออลองหรือไม่ก็ลองไปดูหน้าปกที่ผมโม้ไว้ต้นคลิปก็ได้มันน่าจะมีวันที่ มันวันที่แบบขายถึงอยู่ มา อุ้ย โอ้โห โอ้โหในที่สุดพี่ก็ได้ร่ายรำ โอ้ยนะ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 ไม่เสียแรงที่เป็นเมนโลมนะ ไม่ได้ทำใจในการแบบว่ามี cutscene ตรงนี้เลยนะครับผม ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังไม่คาดหวังแต่สมหวังเฉยโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อแต่ใครที่จะสุ่ม ย้ำกันอีกทีหนึ่ง limit ความเสี่ยงของตัวเองไว้คือไม่ใช่ว่าเออพี่ไม่เปิดได้เอาด้วยเว้ยคือสมมติผมอะตั้งความเสี่ยงไว้คือห้าสิบคูปองไม่ได้ผมก็ซื้อสดคุณก็เห็นแล้วว่าสามคลิปนั้นผมก็ทำแบบนั้นนึกออกป่ะเราจะไม่มีติดลม นะเสียนิสัยนะครับผมเดี๋ยวสอนลูกไม่ได้ด้วยนึกออกไหม กรอบก็จะเป็นม้าสีฟ้านะครับผมตัวนี้โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว สิบกล่องนี้เองมาให้พี่ทั้งท่าเต้นทั้ง ปุ่มเลยเหรอเมื่อกี้ผมกดสิบกล่องใช่ไหมทุกคนทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าสิบกล่องใช่ไหม โอ้โห มันจัดเต็มจริงๆโอ้ยเสียดายจังไม่ได้ซื้อเลย นี่สำหรับใครที่งงนะครับผมปุ่มอ่ะแบบมันมันเปิดให้เลยอ่ะมันไม่ต้องเปิดแบบไม่ต้องไปกดในคลังเปิดนะเออถ้าสุ่มได้มันจะแบบปลดล็อกมาตรงนี้เลยนะ ถ้าเต้นก็เช่นกันนะครับผมโอ้โหควบม้ากันทุกซีซั่นนะครับผม วิอันนี้แบบแอบสวยนะเหมือนเป็นจิตวิญญาณแห่งน้ำของเอลซ่าของจริง นะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บนี่โอ้โห อ่ะถือว่ารีวิวท่าเต้นไปก่อนเลยนะครับผมปุ่มก็ตรงนี้นะ มันม้าหรือม้าน้ำวะเนี่ยเออ <laughs> นะเออพอม้าไม่มีขากลายเป็นม้าน้ำเฉยนะครับผมตรงนี้อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเราไปแต่งโปรไฟล์แล้วก็เดี๋ยว กลับไปดูเอฟเฟกต์ในเกมกันนะครับผมอ่ามาดูการแต่งโปรไฟล์นะครับสกินดอเรียก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าสกินนะครับผมที่สวยๆก็จะมีอันนี้นะครับสกินคู่ไฮโน่นะ กับอันนี้เลยดอเรีย Elemental Sentinel นะครับผมชื่ออะไร X E Shao นะครับผมนี่ ถือแบบเหมือนกีตาร์จีน <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะโอ้โหแล้วหางก็เป็นนางเงือกที่แบบว่ามี สาหร่ายแห้งใต้ทะเลนะครับผมมันดูแบบไม่ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ เอ่อส่วน ผ้าคลุมก็ดูแข็งๆนะแบบจริงๆอาจจะใส่ลายน้ำให้ผิวไหวได้แต่ผมคือเงามากเงาแบบอย่างกับชุบน้ำมันพืชนะครับผม ข้างหลังก็สวยงามเวอร์นะอ่ะอันนี้เป็นเซตสุดท้ายนะครับเซตนี้สวยทุกตัวเลยถ้าจะให้เรียงความสวย ผมยังไม่เห็นตัวนี้เดี๋ยวหลังรีวิวเดี๋ยวผมไปเรียงความสวยของ elemental ให้ขอดู cutscene เต็มๆอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ตอนซื้อมันจะกระตุกนะครับผมนี่ ลูดน้ำครับผมนี่ลำลำเซิงหนึ่งทีครับผม มามาค่ะ โอ้โหปิ้ง เอาอีกแล้ว glitter สคสมาอีกแล้วนะครับผมตาต้องมี glitter ทุกตัวนะโอ้โห พางนะครับผมแบบตอนตอนแฉสุดท้ายนี่คือเหมือน ชาวร็อกเหมือนกันนะครับตอนนั้นชาอย่างเงี้ยนึกออกป่ะโอ้โห นี่อุ้ยเป็นจีนอาหรับอีกแล้วนะครับผม เป็นแบบว่าคือเป็นแนวจีนแบบกึ่งกึ่งรัสเซีย เออจีนแขกอะนะเออเฮ้ยสวย เออมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้จีนจ๋ามันแบบ แทรกความอาหรับนิดนึงอะเออสำหรับหูผมนะเออหูผมฟังได้อยู่เท่านี้ เพลงเพราะนะ เออดีดีดีเพลงดีมากโอเคครับผมไปเราไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันดีกว่าโอเคทุกคนอัดซ่อมนิดนึงนะสำหรับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนมีสกินครบนะครับทั้งเจ็ดตัวนะไม่ว่าจะเป็นเตียวเซียนนะครับผมทีรี่โอเมนแกร็กนะครับผมแวนลอเรียลและดอเรียนะครับผมให้มากดรับป้ายตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่าป้าย Elemental Divinity นะหลังจากกดรับทุกคนไปใส่ตรงไหนก็ไปใส่ตรงหน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับผมแล้วก็หาคำว่าประวัตินะประวัติที่อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นหาคำว่าป้ายเกียรติยศนะอ่าหลังจากนั้นทุกคนให้ทุกคนเลื่อนมาหานิดนึงนะสงสัยผมป้ายเยอะเกินนะแล้วนี้มันเป็นป้ายที่แบบว่าเป็นถาวรนะครับด้วยนะครับผมเป็นสีนี้เลยนะ เออม่วงไล่ไปชมพูนะครับผม Elemental Divinity นะ เออก็ มันยังมันยังไม่ Legendary กับเพื่อนราคาขนาดนี้ฮะ เออตามนี้นะครับผมป้ายนี้ก็ใครครบเจ็ดสกินก็อัญเชิญดราก้อนบอลเป็นป้ายนี้ได้นะครับผมไปไปดูรีวิวเอฟเฟกต์ต่อเลยจ้าครับผมตัวสุดท้ายของ Elemental Sentinel นะ มันต้องสวยมันต้องจึ้งมันต้องปังนะครับผมอ่ะ อันนี้คือตอนร่างคนนะครับผมนี่มีผ้าคลุมโอ้โหผ้าคลุมแบบยาวเฟือยนะครับผมมีความปิวๆมีความโปร่งแสงนิดนึงนะกีตาร์เหน็บข้างครับขอดูเดิน standby หน่อยลูก เกมมัน bug อะไรหรือเปล่าอ่ะนี่นี่นี่โอ้โห standby ครับผม นอนแล้วก็แบบมีเหมือนพูดปิ้ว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 นะครับผมนี่ มาดูการตีธรรมดานะครับผม ตีออกไปเป็นอะไรอ่ะ เหลืองๆอ่ะปลาหมึกอ่ะ อ๋อเป็นอะไรไม่รู้เหลี่ยมๆนะครับผม เออเหมือนมุมของพรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแปะแปะนะครับผมอ่ะดูการตีแบบร่างนางเงือกบ้างนะครับผมนี่นางเงือกครับผมซึม นี่โอ้โหเป็นการเหมือนสเปรดน้ำเข้าไปนะครับผม แล้วน้ำก็จะเป็นสีเหลืองน้ำเงินนะถือว่าสวยมาก นะครับผมโอ้โหถ้าถ้าตีแบบอันนี้คือสวยจริง นะครับผมถ้าตีนางเงือกโมเดลนางเงือกก็สวยมากนะ ขอบอกนะครับผมนี่ดูเต็มเต็ม โอ้โห โอ้โหเป็นการแบบใช้หางตบครับผมปั๊บปั๊บหางแล้วก็ตีน้ำขึ้นไปนะโอ้โหสวยมากสวยมาก ตีธรรมดาให้ผ่านเลยนะครับผมสำหรับนางเงือกนะโอ้โหโมเดลก็ดี มา skill หนึ่งนะครับผมตึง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  เฮ้ยนี่เอฟเฟกต์ร้อยยี่นะเว้ย ตึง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 นะครับผมเป็นเพลงแบบแขกๆนิดนึงนะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ยังไม่ค่อยผ่านแต่เสียงผ่านมากนะครับผมมีแบบค่อยๆกระเพื่อมนะ ตึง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  โอ้โหตอนตอนแบบตอนหลังอ่ะ มันเป็น wave แล้วก็เป็นเหมือนภาพจิตรกรรมนะครับผม ฟรึ้งครับผมโอ้โห ตอนแรกตอนแรกว่าไม่ดีตอนหลังดีแล้วนะครับผมเหมือนแบบ เป็นแบบเรื่องราวของ แบบเล่าเรื่องราวผ่านรูปภาพตรงเนี้ยโอ้โหสวยมากสวยมากเออตอนแรกว่าจะว่าจะไม่ดีแต่ว่าตอนตรึงสุดท้ายดีดูไม่ละเอียดขออภัยครับผมอ่ะ skill สองนะครับผมจึ้ม โอ้ my god คือ โอ้โหแบบว่าเหมือนแบบเป็นเรื่องราวของทะเลทรายนะ คือมันคือจีนอาหรับจริงๆอ่ะเออนะครับผมโหสวยมาก ตาตึงตาตึง โคตรดี skill สองคือดีมาก นะครับผมดีจนบางทีอาจจะลืมหลบ skill ก็เป็นได้โอ้โห ชัดเวอร์แจ่มจรัสนะครับผมมันเรื่องมีอยู่เรื่องเดียวไหมมีอยู่เรื่องเดียวแหละนะครับผมวนๆไป ตามนั้นนะครับผม เออ เออน่าจะมีอยู่เรื่องราวเดียวนะครับผมอ่ะ โอเค skill สุดท้ายครับ skill ultimate นะ skill ultimate ครับการให้หัวใจหน่อย นี่การให้หัวใจครับผมปื๊ดปิ้งนะครับผมปิ้ว อ่ะการรี ulti ให้ เพื่อนครับผมการรี ulti นะครับรีให้ตัวเองก็ได้นะ โอ้โห มีแบบมีม้าอยู่ข้างบนไว้ทุกคน พอตอนแรกมันรีไม่ได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันติด cooldown นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปอีกทีนึงตอนที่มันรี ulti ตัวเองได้ก่อน ลองดูนะครับผม skill หนึ่งปุ๊บรี ulti จึงนะครับผมเป็นตัวม้านะ แล้วก็รีได้ใหม่ครับผม เปี้ยงนะ โห อ่ะดูแบบเต็มเต็ม combo หนึ่งสอง โอ้โห สวยมากนะ หนึ่ง ดี สอง ดี นะครับผม ultimate อาจจะแบบเฉยๆอยู่ ยิ่งไอตอนจังหวะเป็นโมเดลนางเงือกอ่ะ คือดีดีทุกตรงเลย ชอบทุกตรงเลยนะครับผม อ่ะ มาดู skill ท่า warp นะครับผม ตอนจังหวะที่เป็นนางเงือกนะ หนึ่ง สอง สาม let's go โอ้โห กระโดดน้ำหนึ่งที ว่ายน้ำกับปลาหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็มีม้าบินมาส่งครับผม นี่ถึงบกเลยนะครับผม อ่ะ ขอดู warp เป็นคนเป็นไง ไม่ เอ้ย เต้นนะครับผม โอ้โห เล่นกับคลื่นนะ เอ้ย แต่ว่าตอนเป็นนางเงือกมีม้ามาส่ง เอ้ย ท่า warp มีสองท่าอีกนะ โอ้ my god คนละท่า อันนี้คือคนละท่า ถ้าตอนเป็นคนน่ะ มันจะแบบเหมือนวิ่งกับ วิ่งกับตัว สายลุงอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ท่า warp สองท่า ชัดเจน อ่า โอเค โอ้โห ไปไปมามาเตียวเตี้ยนท่า warp ท่าเดียวนะ ดอเลียได้สองท่านะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตเรียงลำดับความสวย ซึ่งเรียงยากมากๆ อันนี้อันดับสี่ก่อน ที่ที่ผมรู้สึกว่าตราตรึงน้อยสุดคือแวน อ่า อันนี้ผมนับแค่ตีตัวนะ แวน โอเมน ลอเรียล แล้วก็ดอเลีย ที่สำหรับผมรู้สึกว่าสวยน้อยที่สุดคือแวนนะครับผม มัน skill มัน มีแค่ม้าบิน เฮ้ skill สองกับตัว ปลาเหมือนปลาปุ่มอ่ะ เพราะผมเห็นปุ่มอยู่ไง เออ มันก็ปลาแบบนั้นอ่ะออกไปใน skill หนึ่ง แล้วก็ การการกระจายตัวของ ulti เนี่ยเป็นม้าห้าแฉกใช่ไหม ก็ยังเฉยๆ ผมรู้สึกยังเฉยๆ แต่ warp ก็โอเค ตัวต่อมาที่จะให้ลองลงมาให้ยากเลยสวยทั้งหมดทั้งสามตัวเลย ผมให้ลอเลี้ยวแล้วกัน อันดับรองลงมา แต่มันก็สวยอะ เออ อันสวยนะ แต่อันดับอันดับที่แบบผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวว่าชอบน้อยหน่อยก็คือลอเลี้ยว เพราะว่าลอเลี้ยวอะ พอคุณเอาไปเทียบกับ Dimension Breaker อะไรต่างๆ มันมีสุดกว่านี้แล้วไง นึกออกไหมเออ แต่ถามว่าสวยไหมสวย ลอเลี้ยวเนี่ย skill มันจะเป็นแบบแนวแนวม้าม้า skill หนึ่งปูพรมเป็นม้า skill สอง dash แล้วก็เอาวิญญาณม้าไปไปตี ก็ยังไม่ไม่เดือดเท่าไหร่ แต่มันเดือดตอนที่ skill สามนึกออกปะมันสวยแบบ เออแบบมีม้าพวยพุ่งจากห้าอันอันเนี้ยลอเรียวสวยตรง ultimate ถ้า warp เนี่ยลอเรียวก็โอเคดีดีเลยนะครับผมตัวต่อมาเนี่ยคราวนี้เลือกยากแล้วว่าโอเมนหรือ หรือดอเรีย ถ้าต้องเลือกหนึ่งตัวเลือกยากเลยอ่ะเออก็แต่แต่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยคือคุณก็ต้องเลือกตัวที่คุณเล่นนึกออกไหมเออ แต่อันนี้ผมจัดจัดลำดับจากแบบเออทั้งสี่อันที่ผมรีวิวมา ตัวที่ได้ลำดับสอง ผมขอให้เป็น เป็นตัวนี้แล้วกันอ่ะ เออแต่ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า Ultimate อ่ะมันยังไม่มีอะไรแบบเอฟเฟกต์อลังการนึกออกปะแต่หนึ่งอ่ะดีมากดีมาก หนึ่งหนึ่งตรงหนึ่งหนึ่งตรงพื้นข้างบนอ่ะดีมากเออเพิ่งเห็นเหมือนกันต่างกันอีกนะเออ เนี่ยหนึ่งหนึ่งตอนเนี้ยดี ดีนะครับผมแต่หนึ่งในน้ำอ่ะอาจจะ เฉยๆหน่อยหนึ่งร่างนางเงือกยังเฉยๆอยู่นะ แต่หนึ่งหนึ่งร่างคนเนี่ยดีเลยนะครับผม แล้วก็ skill สองก็โอเคมันมันมันเห็นค่อนข้างชัดนะเออใช้บนบกเนี่ยคือแบบมันเป็นเรื่องราวเลยอ่ะเออมันคือแบบบ่อน้ำแล้วเราเห็นน่ะ นะครับผมแล้วก็ ตัวที่สวยสุดขออนุญาตยกให้เป็นโอเมนนะเพราะว่าโอเมนน่ะ ท่าหนึ่งผมจำได้เลยมันคือแบบดึงกลับมาแบบเป็นมือแล้วดึงกลับมามันไม่ใช่เชือกนะเว้ยมันคือแบบการกระตุกกลับมา ท่าสองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการห่อหุ้มแบบตัวเองเป็นแบบไฟๆหน่อยแบบลาวาลาวานะครับแต่ที่สำคัญท่าสามคือสวยสุดตอนจังหวะล็อกเนี่ยแบบมันคือแบบฟลอร์ฟลอร์แห่งลาวานึกออกป่ะแบบฟลอร์แห่งไฟอ่ะ แล้วก็เหมือนผมจำไม่ได้ว่ามันมีซูซานุโอแบบมาช่วยล็อกไหมอ่ะเออนะแต่ถ้า warp อ่ะก็เดือดเดือดทุกอันนะครับผมผมก็เลยแบบขออนุญาตหนึ่ง สอง สาม สี่ของผมก็คือโอเมนนะครับผมแล้วก็เป็นดอเรียนะแล้วก็เป็นลอเรียวแล้วก็เป็นแวนแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณไม่ควรจะพลาดเลยเพราะว่าถ้ามันกลับมาขายอีกทีนึงคุณล่ำร้องเนี่ยเจอกันอีกทีนานนานแน่นอนคุณนึกสภาพบิโลออกใช่ไหม ว่าแบบเขาล่ำร้องกันแค่ไหนนะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลที่พูดทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เยอะหน่อยนะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนแล้วก็ผมแนะนำจริงๆจากใจเลยว่าถ้าใครที่เติมเกมนี้อยู่แล้วควรจะเติมก่อนวันที่สิบเก้าเออก็คือก่อนพรุ่งนี้แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะเป็น สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงคืนคือถ้าคุณไหวนะแนะนำให้เติม สามพันสามร้อยหกสิบ บาท สี่พันสามร้อยสี่สิบ คูปองอันนี้คุณจะได้ return อีก หนึ่งพันแปดร้อย คูปองนะเออสำหรับใครที่ยังไม่ร่วมโปรนะครับและก็สำหรับใครที่แบบไหวประมาณนึงก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท สองพันสองร้อยสามสิบ คูปองอันเนี้ยคุณจะได้ประมาณแปดร้อยคูปองนะเออขั้นสุดท้าย หนึ่งพัน คุณจะไม่ได้ ต่อไปครับ ใครที่แบบพอไหวอีกนิดนึงนะครับผมก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อันเนี้ยเออ ก็ได้อยู่แล้วว่าที่แล้วก็ที่สำคัญคือคุณได้โทเค็นเล่นเตียวเซียนคือ สิบ อันนะ สิบ อันมูลค่าเต็มคือ สองร้อยเก้าสิบ นึกออกไหมเออ มันแบบ มันดีอ่ะ มันคุ้มนะ เออ ถ้าใครมีกำลังก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ ยังไม่ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร เราก็เราก็เล่นแบบสกินฟรีดูสตรีมเมอร์แจกโค้ดอะไรเงี้ย แล้วก็มาซื้อสกินเซตนี้นะครับผมก็จะดีมากนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ แต่ว่ารับเติมทุกวันเด้อ